ขอดูร่างฐานหน่อยอ๋อใส่ฐานไปแล้วเดี๋ยวค่อยดูมัน หมุนรอบตัวค่ะ ดึงหาง ดึงหางนาง
Hey! Woohoo! Uh-huh! Woo!
ประมาณนี้นะคะ มีคู่มือด้วย ก็ เราจะใส่ไปด้วย อันนี้ให้ดูรังฐานนะคะ เราต้องใส่ 3A เข้าไปข้างในตรงนี้2ก้อนนะคะ ช่องเดียวกัน แล้วอันนี้ก็1ก้อน ทั้งหมดก็คือต้องใส่ให้ครบ3ก้อนนะคะ สายที่ยื่นออกมาเมื่อกี้เป็นสายที่ดึงเอาฐานออกนะคะ เพราะว่าพอเข้าข้างในลึกแล้วมันดึงยาก